สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาผสมดินไว้ปลูกบอนสีนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะจ๊ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีดิน อ่า ดินร่วนนะคะ ผสมกับ ใบมะขามแห้งนะคะนี่ นี่นะคะ ไปเอาดินที่อยู่ใต้ต้นมะขามมานะคะ มันก็จะมีอ่า เศษใบมะขามแห้งติดมาด้วย จะเป็นปุ๋ยอย่างดีค่ะ จะทำให้ดิน นะคะ เปรี้ยวและจะทำให้บอนสีออกมาสีสวยงามนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น มูลไส้เดือนนะคะ ผสมกับ มูลค้างคาวนะคะ ก็จะไว้ มาผสมใส่กระดิน นี่นะคะจะเทลงไปสักประมาณ พอสมควรค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ดินเค็ม จะทำให้บอนสีตายได้นะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นก็ผสมกันให้คลุกเคล้า นะคะ นี่เลยค่ะ ดินก็ออกจะออกแบบนุ่มๆเบาๆนะคะ บอนสีชอบนะคะสำหรับดินแบบนี้นะคะ เขาจะ ชอนไชรากได้ดีนะคะสำหรับ ดินที่ไม่ค่อยแน่น นี่ร่วนซุยแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ดินเอาไว้ปลูกต้นบอนสีค่ะ